โอ้ยอุตส่าห์ตั้งท่าซะ แล้วดูโมโจทำหน้างงโมโจบอกอะไรอ่ะ โมโจบอกอะไรอ่ะ
ไม่ทำไมหันหน้ามา
เดี๋ยวหนูต้องหาก่อน
ขอดูหน้าลูกสาวก่อน คนสอยมะกรูด
ไม่ไหวเลย
อันนี้ก็คือบ้านสวนนวมินทร์อันนี้ต้นอะไร ยายต้นมะม่วงวะ อะไรมะรุมมะม่วง
อันนั้นมะม่วง อกล่อง
มะรุม
อันนี้ มะยงชิด
อันนี้คือมะยงชิดชิดมากยังไม่มีลูกเพราะยังน้อยอยู่
ยัง
อันนี้คือเตาเผาถ่านอันนี้
อันนู้นหน่อไม้
บ้านนี้เผาถ่านกินเองอันนู้นหน่อไม้นะคะ
เฮ้ยเผาถ่านใช้ไม่ได้กิน
เอ้ยเผาถ่านใช้ เผาถ่านกินไม่ได้ถ่านกินไม่ได้ลืมไม้นี่เป็นอะไรอะพูดไม่ถูกเลย นี่นะคะเข้าสวนนะคะก็เอาน้องหลบสิลูกแม่จะเดิน นี่นะคะ เห็นไหม ไม้เรามาช้อนปลาไปปล่อยตู้บ้านเราไหมลูก
มีแต่ลูกท้อนะดิ
ไม่มีปลาเลยเหรอ
ไม่มี เนี่ยหนูถอนกระชาแมวไปให้แมว
เออเอากระชาแมวไปให้แมวไหม
เนี่ยบานเลยเนี่ย
เออถอนไปแล้วก็นี่ใบชะพูด้วย
ไม้ตรงริมสุดอะลูกริมกำแพงมีสอง
ไม้มียันใบย่านาง
จัดไป
นี่ดูกล้วยโหไม้ดู นู่นไงลูกไม้ริมนู้นอะริมนู้นริมนู้นนู่นนู่นสองลูก นี่นะคะก็มีใบชะพลูนะคะแล้วก็จะมี ไม้ประดับนะคะมีกระบองเพชรนี่
ไอ้นี่
มีใบยะนางนะคะนี่คือนวมินทร์นะคะ ยายนี่อะไรมะนาวเหรอ
มะกรูด
อ๋อมะกรูดเหมือนกันเหรอ
แต่อยู่ในกระถางไง
อ๋อ และอันนี้ไม่ต้องถามนะคะอันนี้คืออะไร นี่คือกระต๊อบเอ้ยกระท่อมกระท่อมกระท่อมนี่คือกระท่อม อันนี้คือกระท่อมอันนี้ปลูกที่กรุงเทพนะคะที่บ้านสวนก็มีตะไคร้มียอนะคะนี่มีไม้ประดับนะคะก็มี อันนี้เป็นกรงเลี้ยงไก่นะคะแต่ว่าไก่ก็ตายไปหมดแล้วนะคะโดนเคน้อยรับประทานไปนะคะนี่เป็นต้นยอนะคะ หนูเล็ก โตที่นี่เลยแหละหนูเล็กโตที่บ้านสวนนวมินทร์เลยถูกเลี้ยงที่นี่มาตั้งแต่เด็กๆ ไม่ มาดูนี่ โอ้ยขาสั่นเดินไม่ได้ไม่เดินไม่ไหวแล้วขาสั่น
หนูอะคะ
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
อะไรคะ
ไม่
พี่เรียกน้องไม่กล้าไป
ไม่ดู
อ๋อ
เป็นสิบเลย
โอ้กิ้งกือ
หนูว่าอะไร
ดูดิมันอยู่แบบนี้
มันให้หวยนะดูดีมันเขียนเลข
โอ้ยหนูไม่ เอาแล้วหวยเพิ่งออกหนูโดนกินไปหนูไม่สนใจแล้วดูมันอยู่กันดิมันไม่มีที่จะอยู่หรือยังไง โอ้ยน้องกลัวดีนั้น จะพาไปชมสวนไปไม่ไหวแล้วขาสั่น ต่อไปทางนู้นไปไม่รอดแล้วนั้น โอ้ยไม่ไหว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 เยอะขนาดนี้พอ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  บอบอบอบไหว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  โอ้ยจะตายจะตายจะตายแค่นี้ก่อนนะทุกคนเห็นกิ้งกือขนาดนี้แล้วจะตายจริงๆไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวขยงขาเอ้ยฉันกลัวกิ้งกือ